สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับเหยื่อกบยางแซบเบอร์รุ่นตาเทพนะครับ ค่ายแซบเบอร์ไทยแลนด์ครับ อ่ะ หลากหลายสีสันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นงานเหยื่อนะครับ เหยื่อตัวนี้ได้มาจาก การ test ผมแล้วนะครับ ได้เอาไปตกออกหมาย ทั้งติดปลาติดไม้บ้างนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานมาเป็นเดือนแล้ว มีแค่สีอาจจะซีดบ้างนิดหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูไปทีละจุดนะครับ จุดแรกจะเป็นจุดลูกหมุนครับ ลูกหมุนปากเหยื่อนี้จะเป็นลูกหมุนใหญ่นะครับ ออกแบบมาเพื่อกันการเหยื่อรูดมาด้านหน้าได้ดี พอสมควรเลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลย อ่าตะขอเบ็ดจะเป็นตะขอเบ็ดหนึ่ง โอ บี เค เค กันสนิมนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลูกลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนตัวเล็กนะครับ เพื่อจะให้ action ของใบ spin ทำงานได้ดีนะครับ ใบ spin ก็จะมีสองใบนะครับ ดัดองศามาหนึ่งใบครับ เพื่อให้มันเคาะกันมีเสียงนะครับ เวลาลงน้ำเนี่ย action ก็จะเคาะกันมีเสียง แล้วก็เป็นคลื่นน้ำแล้วก็เป็นฟองนะครับสามสาม action ในหนึ่งในเหยื่อหนึ่งตัวนะครับ อ่าเนื้อยางก็จะเป็นเนื้อยางโมกับด้านนะครับ ชุบมาได้หนาแล้วก็นุ่มมากครับ สังเกตดูครับนุ่มมาก เวลาปลากัดเนี่ยนุ่มกัดลงง่ายครับ แล้วก็เนื้อยางเหนียวมากครับ อ่าเดี๋ยวมามาดูด้านในกันนะครับ ว่าชุดตะขอเป็นยังไง เนี่ยฮะเห็นไหมครับลูกหมุนใหญ่มันจะดึงออกยากนะ นี่นะครับ อีกครั้งนะครับ ตะขอจะเป็นหนึ่ง โอ บี เค เค กันสนิมนะครับสองใบสปรินดัดองศาครับอ่าส่วนตรงนี้จะเป็นอ่าห่วงอลูมิเนียมแบบหนานะครับ ไม่มีง้างแน่นอนครับ ติดไม้นี่ก็คือสายขาดอย่างเดียวรับประกันนะครับ ตรงนี้อ่ามาดูชุดภายใน น้ำหนัก น้ำหนักของเหยื่อตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดกรัมนะครับ ขนาดของเหยื่อจะอยู่ที่สี่เซนติเมตรขนาดเหยื่อก็เล็กๆนะครับ เท่านิ้วชี้ น้ำหนักเจ็ดกรัมตีไกลมากครับกันกันปลาระแวงนี่ได้ดีเลยขนาดเหยื่อแค่นี้อ่าส่วนเนื้อยางนะครับ ที่ผมบอกว่าเหนียวเหนียวนี่จะเหนียวจริงไหมมาดูนะครับ อันดับแรกเลยผมจะลองบิดก่อนนะครับ บิดแล้วจับไปสักสองสามรอบนะครับ อ่าจะเป็นเกลียวแล้วนะครับแล้วดึงนะครับทีนี้ ไม่มีปัญหาใดๆกับ body นะครับ คือเหนียวมากครับ เหนียวมากครับ กบยางแซบเบอร์รุ่นตาเทพนะครับค่ายแซบเบอร์ไทยแลนด์ ฝากผลงานด้วยนะครับ ใครสนใจเหยื่อก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ส่วนเรื่องอรีวิวอะไรก็ไปดูที่หน้า Facebook ผมได้นะครับปลาเล็กปลาใหญ่นี่ของชอบเลย